มาอีกแล้วครับผมกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มตามสไตล์ร้าน adpok นะครับวันนี้มากับเคสรุ่นใหม่ จุดเด่นของเคสนี้นั่นก็คือมองเห็นภายในเครื่องคอมได้แทบจะรอบด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างและด้านข้างอีกนะครับทำให้เราโชว์ภายในเครื่องคอมหรือว่ามองเข้าไปในคอมพิวเตอร์สุดที่รักของเราเนี่ยได้อย่างสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับดูดิเห็นไหม โอ้โหสวยงามลงตัวครับผมเห็นไหม จุดเด่นหลักของเคสนี้เลยนั่นก็คือเขาจะแถมตัวติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งมาให้ด้วยนะครับทำให้ เราติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งได้สวยงามแบบที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับเป็นการ์ดจอสีขาวทำให้เราโชว์ได้อย่างสวยงามแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นตะแกรงเป็นร่องเป็นร่องนะครับจะมีพัดลมอีก2ตัวที่อยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับจะเป่าลมเข้ามาระบายความร้อนภายในนะครับแล้วก็ดูดออกไปด้วยพัดลมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัว หม้อน้ำด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้ทำให้ระบายความร้อนได้อย่างดีมากๆนะครับในส่วนของชุดระบายความร้อนให้น้ำนะครับผมเป็น3ตอนระบายความร้อนดีมากแล้วก็เป็นชุดน้ำยอดนิยม ในช่วงนี้เลยนะครับของร้าน adpok แนวอนิเมะนะครับถ้าสังเกตดูดีๆไหมจะมีลวดลายสีฟ้าแล้วก็เป็นหน้าจอ LCD นะครับสามารถเอาวิดีโอมาใส่เปลี่ยนได้นะครับสวยงามแล้วก็อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือเขาก็จะแถม ตัวตุ๊กตาวาคารี่มาให้ด้วยนะครับแถมมากับตัวชุดน้ำเลยทำให้พอเราเอาวางไว้ในเครื่องคอมเนี่ยเห็นไหมเข้ากันมากๆเลยนะครับ ในส่วนของสายไฟเลี้ยงวิ่งแบบนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับกับสายไฟ RGB สามารถปรับโหมดได้หลากหลายโหมดช่วยให้เครื่องคอมเนี่ยมันดูสวยงามโดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนใครมากๆเลยครับแล้วก็สังเกตด้วยครับผมสายไฟเลี้ยงการ์ดจอก็มีเหมือนกันนะผมเห็นไหม โอ้โหดูดิไฟวิ่งวิ่งวิ่งเข้าตัวการ์ดจอนะผมเหมือนกระแสไฟกำลังวิ่งเข้าไปหล่อเลี้ยงตัวการ์ดจอเลยนะครับโอ้โหเข้ากันมากๆเลยครับทุกคน โดนป้ายยากันแล้วใช่ไหมล่ะในส่วนของเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็เป็น B70M Pro RS นะครับตัวนี้ข้อแตกต่างคือจะรับ Wi-Fi และบลูทูธได้ในตัวด้วยแล้วก็สามารถใส่แรมได้4แถวใส่ M.2 ได้หลายตำแหน่งนะครับเป็นเมนบอร์ดเผื่อการอัปเกรดในอนาคตในส่วนการ์ดจอผมก็เป็น 4060 นะผมการ์ดจอยอดนิยมเลยเล่นเกมปรับสุดได้แทบทุกเกมลื่นๆภาพสวยนะครับ สามพัดลมระบายความร้อนดีหรือใครอยากจะได้การ์ดจอที่พัดลมมีไฟก็บอกได้นะครับราคาก็จะแตกต่างกันสักหน่อยหนึ่งนะครับหรือว่าใครอยากได้ขาวเขียวนี้ก็ได้ เอาล่ะในส่วนของรายละเอียดสเปคคอมนะครับเดี๋ยวป๊อกจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันก็ดูเป็นแนวทางเนาะว่าใครอยากได้คอมตู้ปลารุ่นไหน บอกแอดป๊อกได้เลยนะครับว่าคอมตู้ปลาร้านแอดป๊อกเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับมีหลายงบเนาะก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยลงวินโดว์ลงเกมให้พร้อมเล่นมีเก็บเงินปลายทาง ด้วยนะครับผมรับบัตรเครดิตหรือว่าจะจ่ายผ่าน Shopee SPayLater แอดป๊อกก็มีเช่นกันนะครับนี่ก็มา QC ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับพร้อมกับถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพเป็นอัลบั้มส่งให้ลูกค้าเอาไปดูด้วยนะครับเนี่ย เครื่องนี้ก็ลูกค้าก็นัดรับอยู่สารคามนะครับต่างจังหวัดแอดป๊อกก็ส่งนะผมส่งฟรีเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากได้คอมตู้ปลาหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมทั่วๆไปแอดป๊อกก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นคอมเศษหุ้นขอแค่ทักมาอยากให้แอดป๊อกจัดแบบไหนจัดให้ได้หมดนะครับ ไว้ใจในฝีมือได้เลยนะผมทำดีคำถึงคอมตู้ปลาต้องนึกถึงแอดป๊อกเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพสวยๆของคอมตู้ปลาเครื่องนี้กันเลยดีกว่าไปเลยครับ